ช่วงนี้หลินเห็นหลายๆคนอ่ะบูชาออ t ติมัสหลินก็แบบอยากจะเช่าส่วนตัวบ้างแบบนี้ค่ะ นี่ blokees เขาแบบมาจำหน่ายนะคะซึ่งเขาก็มีหลายแบบแต่ว่าหลินอยากเลือกออ t ติมัสมาเช่านะคะล้อเล่นมาเล่นดิมาประกอบเล่นโถเอ้ยตอนนี้หลินก็อยู่งานของ blokees นะที่ไอคอนสยามซึ่งงานเขาอ่ะมีหลาย ๆ อย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นพวกงานออ t ติมัสหรือว่าไอรอนแมนเป็นพวกกล่องจุ่มอะมีหมดเลย แล้วหลินก็จะพาไปดูโซนตรงนู้นนี่อันนี้หลินเช่าแล้วนะคะตอนเวลาทุกคนจะแบบซื้ออะไรอ่ะเนี่ยเขาก็มีตัวอย่างให้ดูก่อนเนี่ยดูสิมันน่ารักมากเลยออ t ติมัสไพรม์ก็อย่างเท่อะรุ่นเนี้ยแล้วตัวใหญ่อะราคาเขาก็ไม่แพงเลยเพราะว่าหลาย ๆ มุมอะเขามีส่วนลดด้วยอะทุกคนลองไปดูป้ายได้เลย อันนี้คือระหว่างหลินเดินนะคะ คือด้านซ้ายมือหลินเนี่ยเขาก็จะมีงานโชว์นะ ซึ่งแบบแฟนคลับเนี่ยของ blokees เนี่ยเขาก็จะเอาผลงานของตัวเองเนี่ยมาตั้งโชว์ ซึ่งพ่นสีแล้วก็แบบทำออกมาได้สวยมาก ๆ เลยอะไม่ต้องห่วงนะคะว่ามีแค่ของเล่นผู้ชาย อันนี้มีของเล่นผู้หญิงด้วย ส่วนโซนเนี้ยคือเป็นโซนที่ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะทุกคน ซึ่งมันจะมีตุ๊กตาน่ารักเต็มไปหมดเลย อันนี้หลินเคยรีวิวจำได้ไหม นี่เครื่องดูดน้องแจกความสดใสเนี่ย อันเนี้ยสองเจ็ดห้าห้าเหลือหนึ่งสามเจ็ดแปดนี่หลินโดนราคาเต็มไปนะ ถ้าเกิดใครอยากได้ราคาดีๆอย่างนี้นะมาได้เลยนะคะทุกคน
ซึ่งหลินมางานนี้เพราะเขามีโปรโมชั่นลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยอะหลินมีแอบซื้อไปหลายชิ้นเลยนะ แวะมาได้เลยที่ไอคอนสยามชั้น สี่ โซน Event Space งานมีถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้เท่านั้นนะ